ส่องภาพน้องมะลิกับชุดไทยในวันลอยกระทง โตแล้วสวยสะดุดตา หลายคนคงทราบกันดีว่าทางด้านโบแวนด้านั้นเป็นภรรยาของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับปอ ทฤษฎีสหวงษ์ที่เจ้าตัวนั้นมักจะโดนด่าเอาชื่อสามีทำมาหากินอยู่บ่อยๆ ซึ่งปัจจุบันทางด้านโบแวนด้านั้นได้ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกสาวน้องมะลิเป็นอย่างดี ซึ่งปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องมะลิโตเป็นสาวสวยแล้ว อีกทั้งยังดูเหมือนว่าน้องมะลินั้นจะชื่นชอบการแสดงเช่นเดียวกับพ่อปอ และขณะนี้น้องมะลินั้นกำลังมีผลงานที่กำลัง on air เรื่องฟ้าเพียงดิน เล่นเป็นนางเอกในวัยเด็กอีกด้วย ล่าสุดทางด้านโบแวนด้าได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องมะลิในวัยเก้าขวบ โดยงานนี้ทางด้านน้องมะลิได้ออกมาใส่ชุดไทยในวันลอยกระทง ต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียว ยิ่งโตยิ่งฉายแววสวยเหมือนนางเอกไม่มีผิด พ่อปอมองลงมาคงต้องภูมิใจอย่างแน่นอน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ